ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ผู้ที่สนใจใคร่ในการศึกษาธรรมะ ใครสนใจในการเรียนรู้ธรรมะนะใครสนใจในการฟังธรรมะ วันนี้ก็จะมาเสนอ ธรรมะนะเกี่ยวกับผู้มีความตระหนี่นะเกี่ยวกับการให้ทานกับบริจาคทาน เรื่องจะเป็นยังไงก็ขอเชิญท่านฟังต่อไปตั้งใจสดับรับฟังให้ดี ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีบุคคลหลายท่าน ผู้ที่ก่อนจะตายลงไปเนี่ยแล้วไปอยู่ในข่ายพยานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็เสด็จไปโปรดนะและเพียงแค่นะทำจิตใจให้เลื่อมใสเท่านั้น เมื่อทำกระตายไปด้วยอานิสงส์เพราะทำจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าก่อนที่จะตาย จึงไปอุบัติเกิดเป็นเทวดาในสวงสวรรค์ต่างๆตามอำนาจแห่งกุศลกรรมก่อนตายนะพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยจะเสด็จไปโปรดบุคคลผู้นั้นก่อนตายในไม่กี่ชั่วโมงหรือไม่ถึงวันนะถ้าท่านรู้ว่า ถ้าเสด็จล่วงหน้าไป2วัน3วัน4วัน5วันก็ดีบุคคลผู้นั้นก็จะลืมความเลื่อมใสนะลืมความเลื่อมใสนั้น หากเวลาผ่านไปเนิ่นนานนะ2 3 4วันอะไรอย่างนี้ของเราปกติวันเดียวก็ลืมแล้วนะและบุคคลผู้นั้นไม่ได้สั่งสมบุญบาปไว้หนักๆเลยก็คือบาปก็ทำหากบุญก็ทำแต่ก็ทำน้อยนะ แต่เป็นผู้มีจิตสันดานดีแต่ได้บุคคลแวดล้อมไม่ดีก็เป็นเหตุให้ไม่สามารถทำการสั่งสมบุญได้ เพราะอุปสรรคนั้นได้แก่พ่อแม่พี่น้อง ภรรยาสามีปู่ย่าตายายเป็นต้นนะเป็นเสมือนมาร ขัดขวางกุศลกรรมดีนะดังตัวอย่าง เช่นเรื่องมัณฑกุณฑลีนะในสมัย นี้เนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังมี อยู่ในสิ่งที่เป็นมารขัดขวางการกระทำกรรมดีของเรามีอยู่ทุกยุคทุกสมัยนะขอเชิญท่านตั้งใจรับให้ดีจากเป็นประโยชน์แก่ท่านไปตลอดกาลนาน มัณฑกุณฑลีนะมัณฑกุณฑลี คือชื่อของเด็กหนุ่มชาวเมืองสาวัตถี พ่อแม่ของเขาเป็นพราหมณ์เป็นผู้มั่งคั่ง แต่มีความตระหนี่ถี่เหนียวมาก จนได้รับฉายาว่าผู้ไม่เคยให้อะไรแก่ใคร แต่ถึงกระนั้น พราหมณ์ผู้เป็นพ่อ ก็ยังมีแก่ใจเอาทองมาตีแผ่ทำเป็นตุ้มหูเกี้ยงๆนะทำตุ้มหูล้นๆแหละนะให้ลูกชายได้สวมใส่ โดยเหตุนี้คนทั้งหลายจึงเรียกหนุ่มคนนี้ว่า มัฏฐกุณฑลีแปลว่า มีตุ้มหูเกี้ยงนะอย่างไรก็ดี ตุ้มหูที่พราหมณ์ให้ลูกเขาใส่นั้น ก็ยังอุตส่าห์ทำเองนะเพราะไม่อยากเสียค่าจ้างให้ช่างทำทองเสียเงินมากมายให้กับช่างนั่นเอง เมื่ออายุ16 ปีเนี่ยมัฏฐกุณฑลีนะป่วยเป็นโรคผอมเหลือง มีอาการหนักมากนะ ฝ่ายแม่เห็นลูกป่วยก็สงสาร จึงขอร้องนะให้พ่อพาลูกไปหาหมอ แต่พ่อเกรงจะเสียเงินนะเลยถามหมอว่า คนป่วยเนี่ยอาการอย่างนี้เนี่ยต้องกินยาอะไร แล้วพ่อก็จะไปหารากไม้ใบไม้มาต้มให้ลูกกินตามที่หมอบอก แต่ก็ไม่เป็นผล ลูกอาการทรุดลงทรุดลงเรื่อยๆมา จนเมื่อไปหาหมอหมอไม่รับรักษา พ่อคิดว่าลูกคงตายแน่แล้ว คราวนี้นะ ซ้ำยังกลัวว่าถ้าใครมาเยี่ยมก็จะเห็นทรัพย์สมบัติของตนนะมากมาย เลยหามลูกเนี่ยชายออกมานอนที่ริมระเบียงนอกบ้านนะไม่ให้เข้าไปในบ้านนะให้เห็นแต่ลูกอยู่ที่ริมระเบียงนอกบ้านเนี่ยดูความขี้เหนียวของพ่อนะ ซึ่งเป็นพราหมณ์ตระกูลพราหมณ์ขี้เหนียวนะเช้าวันรุ่งขึ้นนะพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรด ทรงทอดพระเนตรเห็นมัฏฐกุณฑลีนอนตะแคงหันหน้า เข้าฝาบ้านนะอยู่ไม่ทันเห็นพระองค์จึงทรงเปล่งรัศมีไปวาบหนึ่ง ชายหนุ่มคิดว่า เอ๊ะแสงอะไรกันนะ แล้วหันหน้าออกมามองก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าจึงคิดว่า เพราะพ่อเราเป็นอย่างนี้ เราจึงไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ถวายทานหรือฟังธรรม บัดนี้แม้แต่มือเราก็ยกไม่ไหวเสียแล้วจะทำอย่างอื่นได้อย่างไรคิดแล้วจึงทำให้เลื่อมใสในพระศาสดา พระองค์ทรงทราบในจิตที่เลื่อมใสของชายหนุ่มนั้น จากนั้นก็เสด็จจากไป และในเวลาไม่นานชายหนุ่มก็สิ้นใจในวินาทีนั้นนั่นเองและได้ไปเกิดเป็นเทวดา ฝ่ายพราหมณ์พ่อนะเมื่อฝังศพลูกชายแล้ว ก็ได้แต่ยืนร้องไห้คร่ำครวญที่ป่าช้าทุกวันทุกวัน ลูกชายคนเดียวของพ่ออยู่ไหนมาหาพ่อเถิดนะพ่อคร่ำครวญอย่างนี้ เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีนั้น เมื่อพิจารณาเห็นสมบัติที่ตน ได้มาในวิมานนี้แล้ว ก็รู้ว่าทั้งหมดนั้นได้มาเพราะจิตที่เลื่อมใสในพระศาสดา และเมื่อมองไปยังโลกเห็นพ่อยังยืนร้องไห้อยู่ที่ป่าช้า จึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มหน้าตาคล้ายมัฏฐกุณฑลี ได้มายืนร้องไห้อยู่อีกมุมหนึ่ง พราหมณ์เห็นเข้า จึงถามขึ้นว่า เหตุใดนี่พ่อหนุ่มนะ จึงมายืนร้องไห้อยู่เช่นนี้ ชายหนุ่มได้ทีก็เลยย้อนถามกลับไปว่า ท่านเรามีความทุกข์อะไร ข้าพเจ้าโศกเศร้านะถึงบุตรชายคนเดียวที่ตายไปพราหมณ์ตอบ ข้าพเจ้ามีรถอยู่คันหนึ่งนะชายหนุ่มพูดขึ้น ตัวรถเป็นทองคำผุดผ่องสวยงามนักหนานะแต่ยังหาล้อรถไม่ได้ ข้าพเจ้าคงจะต้องตรอมใจตายแน่เลยคราวนี้ พราหมณ์ได้ยินดังนั้น ก็ตกตะลึงนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งจึงกล่าวขึ้นว่า ท่านหรือจะต้องการล้อทองหรือเงินหรือแก้วมณีหรือโลหะจงบอกเถิดข้าจะจัดหามาให้ ชายหนุ่มคิดว่า ดูดูนะพ่อของเราเนาะช่างเป็นไปได้ตอนเราป่วยหนักนะไม่ยอมเสียเงินค่ารักษาแม้แต่น้อย แต่ตอนนี้เนี่ยเห็นเรามีรถทองเนี่ยกลับจะยอมจัดหามาให้ไม่ว่าล้อเงิน หรือล้อทองเนี่ยแย่จริงๆแต่เอาเถอะเราจะล้อแกเล่นสักหน่อยเพื่อให้แกสำนึกได้ คิดได้ดังนั้นแล้ว เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีจึงกล่าวต่อไปว่า สิ่งใดที่จะเหมาะกับรถของข้าพเจ้าเท่าดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์เล่า ถ้าได้มาเป็นล้อรถคงจะงามเยี่ยมเป็นแน่แท้ พราหมณ์คิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้คงท่าจะบ้าจึงเอ่ยว่า ท่านช่างโง่เขลาเหลือเกินตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย ก็เอาดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มาทำเป็นล้อรถไม่ได้หรอก เทวดาซึ่งเป็นมัฏฐกุณฑลีแปลงกายจึงตอบว่า พราหมณ์ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ยังปรากฏให้เห็นอยู่ ข้าพเจ้ายังต้องการสิ่งที่มองเห็นได้ ท่านคำควรถึงสิ่งที่ใครก็มองไม่เห็น ใครหรือโง่กว่ากันแน่เรา ฝ่ายพราหมณ์ได้สติ ยอมรับว่าชายหนุ่มพูดถูกและตระหนักว่าตนโง่เขลานัก เพราะต้องการในสิ่งที่มองไม่เห็น และไม่เคยมีใครเรียกคืนมาได้ ข้าพเจ้าเรา เป็นผู้เร่าร้อนนักหนา ท่านได้รดน้ำคือความเป็นสุข ทำให้ข้าพเจ้ากลายเป็นผู้เย็น ความกวนวายของข้าพเจ้าดับลงแล้ว ความทุกข์โศกบรรเทาลงแล้ว ต่อจากนั้น พราหมณ์จึงถามมัฏฐกุณฑลีว่าเขาคือใคร เขาตอบว่าตนก็คือลูกชายของพราหมณ์ที่ตายไปแล้ว และได้ไปเกิดเป็นเทวดาเพราะจิตที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พราหมณ์ฟังแล้วเกิดปิติปราโมทย์กล่าวว่า อัศจรรย์จริงหนอ ประหลาดจริงหนอ การ ทำอัญชลีกรรมแด่พระพุทธเจ้ามีผลถึงป่านนี้เชียวหรือ ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าจะทำใจให้เลื่อมใสในนับถือพระพุทธเจ้าในวันนี้เลยทีเดียว ฝ่ายพราหมณ์ได้ให้สัญญากับเทวดาลูกชายว่า ต่อจากนี้จะรักษาศีลให้ทาน และเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเสร็จแล้วเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลอาราธนาให้พระองค์เสด็จไปเสวยภัตตาหารที่เรือนของตนในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้า เสด็จไปที่บ้านของพราหมณ์นั้นนะพราหมณ์ผู้ร่ำรวยผู้นั้นชาวบ้านต่างพากันแห่มาดูมากมาย เมื่อเสวยภัตตาหารเสร็จพราหมณ์ทูลถามพระองค์ว่า มีหรือพระโคดม บุคคลที่ไม่ได้ถวายทานแก่พระองค์ ไม่ได้บูชาพระองค์ ไม่ได้รักษาอุโบสถศีลแต่ได้ไปเกิดในสวรรค์ด้วยเหตุเพียงเพราะการทำจิตเลื่อมใสในพระองค์แต่เพียงอย่างเดียว พระศาสดาตรัสตอบว่า ท่านจะถามอีกทำไมเล่ามัฏฐกุณฑลีได้บอกความจริงแก่ท่านแล้วไม่ใช่หรือ อย่างไรก็ดีพระองค์ทรงทราบว่ามหาชนยังไม่สิ้นสงสัย จึงทรงอธิษฐานให้เทพบุตรมัฏฐกุณฑลีลงมาจากสวรรค์พร้อมทั้งวิมาน และพระองค์ก็ตรัสถามมัฏฐกุณฑลีในเรื่องนี้ซึ่งเขาก็ได้ทูลตอบตามความจริงว่า มหาชนทั้งหลายปิติสมนัสนาและกล่าวด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าว่า ลูกเถิดนะบุตรของพราหมณ์ไม่ได้ทำบุญอย่างอื่นเลยเพียงทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเท่านั้นยังได้สมบัติถึงป่านนี้ พระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณน่าอัศจรรย์แท้พระศาสดาจึงตรัสว่า สิ่งทั้งหลายมี สำคัญที่ใจ ถ้าใจดีใจผ่องใสการกระทำและคำพูด ก็จะพลอยดีตามไปด้วยและความสุขก็จะติดตามมาเหมือนเงาตามตนฉะนั้นฉันใดก็ฉันนั้น ธรรมเทศนาก็เรื่องมัฏฐกุณฑลีก็คงจะ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอเจริญพรทุกท่านนะ